ตัดเอ้ย
เฮ้ยพวกนี้เขาอยู่คนเดียวเขาเหงา
เออใช่
นิ้วเอาไว้นะลูกนิ้วอ่ะตัวนี้ถ้าทางมันจะซนหรือเปล่ามันถึงมาอยู่ตัวเดียวอ่ะ
เขาบอกว่าขนอัลปาก้ามันนิ่มมากเฮ้ยนิ่มจริงอ่ะ
นี่ไหม
นุ่มมากอ่ะ
บีบนมวัว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมารีดนมวัวแล้วก็อยากจับนมมาก
เดี๋ยวมีของฝากติดตัวกลับบ้านไปด้วย มาดูคนอื่นกันนะ
มันนิ่มมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะไปเก็บองุ่นกัน เพราะว่าไรแก้วชอบกินองุ่นมาก
แล้วก็จะเก็บองุ่นใช่ไหม
ๆใช่จะเก็บไปเป็นแบบให้หมดไร่เขาเลย
องุ่นนี่สีอะไรองุ่นสีอะไรนะ
มีทั้งสี ม่วงสีเขียวปะ
ชมพูมีไหม
ไม่มี
เหรอ เข้า มันจะเข้ามาได้ไหมเนี่ย เนี่ยดูก่อนจะเข้า นี่ดูองุ่นนี่
องุ่นคือแบบเป็นพวงสวยมากอะแล้วมันปลอดสารพิษด้วยป๊าป๊าเมื่อกี้เลยก็ลองชิมแล้วอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เป็นคนเพิ่มไหม
แต่เมื่อกี้เลยก็กินไปเลยนะอร่อยดี
อ๋อองุ่นอร่อยมากเลยอะ ไร่คุณหวานนะครับตอนนี้เราอยู่ไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่ เดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเรามีสั่งเครื่องดื่มเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มให้เมื่อกี้ อ๋อจะกินยัง
ยังสั่งน้ำองุ่นสดไปแต่น้ำองุ่นเขาหวานจริงๆหวานแบบหวานมาก
อ๋อเหรอ ไปแก้วมานี่ไปแก้วไปเห็นแล้ว อันนี้ไหม อันนี้ไหม
นี่นะป๊าป๊า
เดี๋ยวดูก่อน
ป๊าเราเอาตัวนี้ก็ได้
ไม่เอาตัดเอ้ย
เฮ้ยพวกนี้เขาอยู่คนเดียวเขาเหงา
เออใช่เหงาหนูอยากให้มันอยู่เป็นเพื่อน
เขาตัดไปหมดแล้วนิ้วเอาไว้นะลูกนิ้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาให้ตัดก้านนู้นเลยหรือตรงนี้เฮ้ยนิ้วป้านิ้วใจเย็น โอ้ย
อุ้ย
ก้านนี่สวยจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอากรรไกรมาคืนก่อนไป อันตราย นี่ครับเราได้แล้วครับแล้วก็ลองไปนับดูนะครับว่าในองุ่นพวงนี้มีทั้งหมดกี่เม็ด
ฮะ
องุ่นที่นี่นะเขาเป็นองุ่นที่ปลอดสารแล้วก็สามารถที่จะตัดปุ๊บกินได้เลยปั๊บด้วยนี่อันนี้ปลอดภัย enjoy การตัดองุ่นครับ
ครับพี่
ที่นี่มีกี่ไร่ครับเนี่ย
ที่นี่จะมี 15 ไร่ครับมีองุ่นนะครับพุทรานมสดอะโวคาโด
อ๋อ แล้วมีกี่พวง
เลมอนครับ องุ่นเหรอครับ หลายพวงพี่
แหมหลายพวง
ใครจะไปนับพี่มันเยอะ
มันเยอะเหรอ
ครับผม
ถ้าถามพวงปุ๊บผมถามลูกต่อเลยนะมีกี่ลูกอีกเนี่ย เราไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มไว้ข้างในเราไปกินเครื่องดื่มกัน
แล้วก็อยากกินน้ำองุ่นปั่นสดๆ
ติ๊กวางนะ
ฮะ
เธอจะเดินวนอีกกี่รอบ
อ๋อก็รอเธอเรียกอยู่นี่แหละ
โห
อันนี้เป็นกาแฟองุ่นครับ
เป็นกาแฟเหรอเนี่ย
แต่แก้วเจาะหลอดให้ป้าหน่อยดิป้าอยากจะรู้ว่ามันอร่อยยังไง
สนใจอันนี้มากเลยองุ่น
เอาเจาะหลอดให้กินก่อนไปสนใจองุ่นเลย
หายด้วย
ปื๊ดเข้าไปปื๊ดแรกเข้าไป
ตื่นเลย
ยัง ตื่นแล้วเหรอ
นี่นายแบบเรา เป็นไงกาแฟองุ่น
ขมเปรี้ยวผสมกันหมดเลยเนี่ย
เป็นไงละมุนไหม
กินระวังนะอย่างเงี้ยพอกินปุ๊บจิ้มตาบอดอีก นี่พอเราคนปุ๊บ มันก็จะกลมกล่อม
ทำไมไม่เป็นสามเหลี่ยมกล่อมมั่งอ่ะ
ไปเล่นตรงนู้นเนี่ย
แล้วน้ำองุ่นหนูหายไปใส
รออยู่ครับเขาทำเป็นทีละลูกทีละรอบตอนนี้เขาทำรอบกาแฟเดี๋ยวต่อไปทำน้ำองุ่น
เป็นน้ำองุ่น
น้ำองุ่นนะ
คุยบ้าๆองุ่นแบบองุ่นแท้
มันก็ต้องแท้สิลูก
ก็มันแท้ไงถึงพูดว่า
ถ้าอยู่ที่นี่ว่า เนี่ยอยู่ก็วุ่นวายเนี่ย
ของแม่ของแม่ <laughs>
ระหว่างเขาจะถ่ายคลิปเนี่ย
เป็นไงลูกน้ำองุ่นเป็นไงบ้าง
โอ้ยหวานอร่อย
เหมือนที่เรากินสดๆเลยไหม
อร่อยอร่อยหอมดี
เหมือนที่กินอยู่
เหมือนที่กินสดๆเลยเพียงแต่ว่าอ๋อยังไม่ได้กินเดี๋ยวนะ <chuckles>
เขาก็ต้อง
คือเหมือนที่เรากินกับต้นนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีน้ำแข็งแล้วก็เย็น
แล้วก็ต้องไม่เหมือนนะดิ ถ้าเหมือนกับต้นไม่มีน้ำแข็ง
เย็นกว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยกว่า รู้สึกว่าอร่อยกว่า
โอเคนี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่
แซ่บอีหลี
ไร่องุ่นคุณหวานนะครับที่ อยู่นี่อยู่นี่มานี่แล้วมาหาป๊าป๊าแล้วถ้ากับป๊าจะให้ย่าไปให้อาบากา โอเคโอ้โหวิ่งไม่รอใครเลย
ถ้าจะให้ไปให้ออกข้างนอกดีกว่า
โอ้โหรู้ดีอีกมาก รู้ดีมากเลยครับเรื่องให้อาหารสัตว์ เฮ้ยรอกัน โอ้โหร้อยแก้วชอบมากเลยนะครับเรื่องให้อาหารสัตว์เนี่ย
ขนมันนุ่มมากอะ
โอ้จับหัวมันด้วยเหรอ โอ้ระวังมือบาดมือป่ะลูก
มันจะดึงหนูอะ
มันจะดึงหนูเหรอ ตอนนี้ร้อยแก้วอยู่ที่พรีโมเพียสต้านะครับมาให้อาหารม้าอาหารแกะโอ้โหตรงนู้นเขาแกะเต็มเลยร้อยแก้ว
คอย
เราอย่าไปดึงกับมันเราปล่อยให้เขากินไป
มันจะชนหนูแล้วเนี่ยเชื่อไหม ให้อาหารอัปปาก้าบ้างป๊าป๊าตัวนั้นมันโดนขังอยู่ตัวเดียวอะ
อ้าวก็มันก็เดี๋ยวคนอ๋อเหรอ อาจจะทำอะไรมัน ตัวนี้ถ้าทำมันจะซนหรือเปล่ามันถึงมาอยู่ตัวเดียวอ่ะ
มันน่าจะแย่งอาหารตัวอื่นปะ
ไม่รู้สิ
แต่มันก็กิน
แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราได้อาหารจากร้อยแก้วแล้ว
เขาบอกว่าขนอัปปาก้ามันนิ่มมากเฮ้ยนิ่มจริงอ่ะ
นิ่มไหม
มาลองจับดูดิแม่ลองจับคือนุ่มมากอ่ะแบบโคตรนุ่มอ่ะ
ว่ามันนิ่มไหม
เฮ้ยมันโดนฟันมันอ่ะ
เอาระวังก็บอกแล้วระวังให้อาหารสัตว์ต้องระวังมันกัดเอา
หนูอยากทำให้มันเป็น happy ending อ่ะที่มันแบบอ่ะจุ๊บจุ๊บกัน
เอาเหรอเอาลองให้มันจุ๊บๆกันนะ
น่าเดี๋ยวรอจังหวะ
อ๋อให้กินคนละหัวคนนึงกินหัวคนนึงกินหางให้มันจุ๊บๆกันนะ ลองดูที่ได้ไหมเฮ้ยไม่ได้มันกระตุก มันแย่งกันนิดนึง อยู่ไป
ตอนนี้เราให้อาหารที่พีโมเพียสต้าเสร็จแล้วนะคะ
เราจะไปไหนกันต่อครับ <laughs> ตามป้ามาเดี๋ยวป้าพาไปเที่ยวต่อ
แล้วก็รู้ว่าน่าจะไปบีบนมวัว
โอ้ยแก้วก็ไม่ดูป้าเลย
โหโห
กิน อะไรดี สลัดเนื้อทอด มื้อเที่ยงของหนูกิน อ๋อเป็นแกงเขียวหวาน เชอแตมกินซุปข้าวโพดนะครับ เราจะกินอาหารกันที่นี่ให้เสร็จนะครับหลังจากนั้นเราจะไปทำอะไรกันรู้ไหม บีบนมวัว บีบนมวัว ฮะบีบนมวัว
ไปบีบนมวัวเพื่อที่จะเอานมมันมากินไง
ใช่มะเขือเทศอีกไหม
ไม่เอา
อยากได้อะไรอยากได้นี่เหรอ อ๋อโอเคเป็นหมูทอดใช่ไหม
ไก่
ไก่อะครับ
ขอชิมรสเยลลี่ปาร์ตี้หน่อยได้ไหม
โอเคเยลลี่เลยนะ
ปาร์ตี้
เยลลี่ปาร์ตี้เหรอครับ
หนูชอบเพราะว่ามันมีเยลลี่เยอะมาก
ว้าว
เยลลี่เน้นๆ
ตอนนี้ร้อยแก้วก็จะมารีดนมวัว
เชิญเลยครับผม นะครับระวังตรงบันไดมันลื่นนะค่อยๆขึ้นนะครับ
ร้อยแก้วนั่งแถวนี้แล้ว
ระวังท่อนะครับ
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับแล้วก็จะมารีดนมวัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมารีด
เชิญครับเชิญครับ
นมวัวแล้วก็อยากจับนมมาก
ตอนนี้ครับร้อยแก้วก็เข้ามาดูโรงงานทำนม
น้ำนมจะมีส่วนผสมต่างๆมากมายมีพวกไขมันอะไรต่างๆที่
ตอนนี้ก็จะมาถึงเครื่องบรรจุแล้วนะครับนี่ไงนมวัวแดงเราเป็นกล่องมาแล้ว วิ่งเป็นขบวนเลยอันนี้คือสถานีรถไฟไทยเดนมาร์กนะครับก็คือรวมจะเข้ามาจอดเป็นรางแล้วก็วิ่งออกไป เห็นไหมรางนี้ก็วิ่งแล้วปื๊ด ไปดูติดหลอดมันสนใจน่าสนใจมากนะเนี่ยสำหรับเด็กๆนะครับเห็นนมวิ่งเป็นขบวนอย่างเงี้ยเนาะ
เซนเซอร์คอยเช็คองศาของหลอดมีกล่องที่โดนดีดออกมาลงตะกร้าแดง โดนดีดออกมาตรงนั้นเราไม่
ไปนี่ลมกัน
รีบลงจากเมื่อกี้ก็ถึงหน้าโรงงานถามให้เลย
อยากเรียก เรามารีดนมวัวกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาดูเขารีดนมวัวกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารีดกันบ้าง
โอเคพร้อมแล้วเนาะวิธีการรีดนมนะครับเราจะมี step การ
ร้อยแก้วจะรีดจริงเหรอ ถ้าเมื่อกี้ร้อยแก้วไม่รีดนี่เขาโกรธเลยนะ
ใช่
บีบอยู่3 step
ผมก็เลยจะรีดเนี่ย
ก็คือล็อกนี่เอง
นะครับว่าร้อยแก้วฟังแล้วจะทำได้ไหม
นะง่ายๆเวลาเข้าไปรีดให้เข้าทางด้านข้างเดี๋ยวพี่อาร์ตจะเป็นคนช่วยเรามาแล้ว
รีดนมกันจริงๆจัง
เวลาบีบอยู่นะฮะช่วยกันดูก็ได้ถ้าเวลาวัวเขาจะขับถ่าย
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
บีบแรงๆ เวลาวัวจะขับถ่ายเขาจะชี้หางออกมาอย่างนี้ใครเห็นวัวชี้หางตะโกนบอกด้วยนะเผื่อคนข้างๆรีดอยู่จะได้ถอยไปทันไม่งั้นเดี๋ยวมีของฝากติดตัวกลับบ้านไปด้วยนะฮะเหนื่อยคุณพ่อคุณแม่ซักอีกนะครับ
ออกไหมทำไมไม่ออกเหมือนพี่เขาว่าลูกล็อกรีดใคร
นั่นเลย ทีนี้ลองเพิ่มแรงๆเพิ่มแรงบีบเข้าไป
ล็อกก่อนล็อกรีดปี๊ด
พอจับไปเนี่ยจะรู้สึกถึงของเหลวข้างในนั่นคือน้ำนมบีบออกมาเลย
มันเจ็บไหมอะเจ็บไหมครับ
บีบมาเลย ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ล็อกก่อนล็อกก่อนรีดไป
เล็ง เล็งด้วยเดี๋ยวโดนขาเอง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตัวนี้จะจำยากหน่อยเพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่เนาะจุกนมเขาเล็กครับผม
อ๋อจุกนมเขาเล็ก
เพิ่งท้องแรกมีเป็นคุณแม่ครั้งแรกเลย
อ๋อ
อายุได้3 ขวบกว่าเกิดปี63ตัวนี้
เฮ้ยมันจะไม่ถีบผมใช่ไหม
ไม่ครับไม่
ผมพอดูผมอยู่ตำแหน่งดีไหมเนี่ยตอนนี้
มีสเปซไว้ก็พอครับผม ใครต่อเสร็จแล้วตรงนู้น
มาแล้ว
ตรงนู้นล้างมือได้นะครับบีบเสร็จแล้วตรงนู้นมีอ่างล้างมือเนาะใช้
เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นกันนะ
มันนิ่มมากเลยอ่ะ
จริงเหรอนิ่มแบบไหนอ่ะ เหมือนนมแม่ไหมลูก อ๋อแม่เหี่ยวกว่าใช่ไหมลูก
ไม่ใช่วัวเหี่ยวกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่มันสนุกมากอ่ะ
อันนี้ก็เป็นความสนุกของเด็กๆนะครับนมวัวมีกี่เต้ามีกี่รูครับมีกี่เต้าอย่างเงี้ยสี่เต้าครับสี่เต้าทุกตัวมีกี่เต้าหมดใช่ไหมครับอ๋อสบายไหมมีคนรีดนมวัวให้น่ะ ฮะสบายไหม วัวเนี่ยมันจะต้องท้องก่อน แล้วมันก็จะรีดนมได้กี่เดือนนะ
รีดได้10 เดือนต่อท้องหนึ่งรอบ
10 เดือน แล้วมันก็ต้องท้องใหม่
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันไม่ท้องก็คือจะไม่มีนมเลย
ก็จะไม่มีนมเลย
อ๋อ
รู้สึกตรงเนี้ยมันแบบดูยังดีอยู่นะ
ไอตรงนี้ตึงๆนะ โอ้โห ปัดหางมันนี่
ตอนนี้เรารีดนมวัวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีดนมวัว
รี
แล้วแก้วกลับบ้านไปเลย
ดนมวัวอะไรไปป้อนนมวัว
เออจริงด้วย เดี๋ยวแล้วแก้วกลับบ้านไปก็จะไปรีดนมงูมั่ง
ไป
มันให้
มาทำอะไรกันครับตอนนี้
เราจะมาให้ นมให้ลูกวัว
อ๋อตอนนี้ร้อยแก้วกำลังมาป้อนนมลูกวัวนะครับ โอ้ยร้อยแก้วไอตัวนี้มันไม่อยากกินมันไม่อยากกินเอาตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันอยากกินเนี่ยให้มันอยากกินเนี่ย ตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็รออยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังอ่ะ ให้เขากินก่อนลูกให้เขาหมดไปเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวขอใหม่อ่ะเอาตัวที่เขาอยากเขาหิวลูก ให้เขากินเลยไม่ต้องดึงออกลูกให้เขากินไปเลยครับไม่เป็นไรครับ อ้าว เอาแบ่ง
ต้องเลิกแล้ว
ฮะ
ถ้าให้มันกินขวดเปล่า
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วไปเปลี่ยนขวดใหม่ได้ครับ
ถ้าให้มันกินขวดเปล่ามันจะมีลมเข้าท้องในท้องอืด
โอเคเก่งมากโอ้โห อันนี้เราแก้ป้อนอีกแล้วครับ ยื้อกับบัวกัน โอ้ อร่อยไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ๋อยังไม่หมดอีกนิดนึง
ตอนนี้เรามาดูโชว์คาวบอยนะครับ
นี่เนาะจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
ก่อนเนาะทาง มีใคร
โอ้ตัวนี้เก่งมากเลยครับน้องคนนี้
ยังเขินอยู่มาแล้วครับผม
ตอนนี้ร้อยแก้วมุดเข้าไปข้างในแล้วครับไปอยู่ในห่วงแล้ว
เจอเป็นไปเลย
ในฟาร์มโคนมโชคชัยที่มวกเหล็กเนี่ยนะคะ ก็จะมีสระเลี้ยงปลา มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย เราก็มาซื้ออาหารปลาแล้วก็แวะให้อาหารปลาได้
ให้อาหารปลาสักนิด ชีวิตจะแจ่มใสนะสำหรับร้อยแก้วเนี่ย
แล้วก็ดีใจมากที่ได้จับนมวัวเพราะว่านมวัวคือแบบ texture มันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้เหมือนที่เราเคยจับอะ
มันนิ่มๆใช่ไหม
นิ่มๆอะมันไม่เหมือน
เหมือนบีบกล้วยไหม
บีบกล้วยเข้าปาก
เออไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มันเหมือนไส้กรอกที่มันเหี่ยว
มันแบบ เหรอ
ใช่แล้วก็จบทริปไปแล้วนะคะกับการที่ร้อยแก้วมาเที่ยวทริปเขาใหญ่ร้อยแก้วรู้สึกว่าร้อยแก้วสนุกมากเลยนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะอย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปเที่ยวต่อนะ
ไปเที่ยวต่อแล้วบ๊ายบาย